น้ำพริกขี้เกามันเนี่ยมาใส่ One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เจอกันอีกแล้วกับรายการให้นนท์รีวิวนะครับ วันนี้ ผมก็ มีคอนเทนต์นะครับว่าจะไปรีวิว สินค้าโอท็อปในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเป็น น้ำพริกน้ำย้อยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็น เป็นน้ำพริกเนาะเป็นน้ำพริกแห้งเป็นน้ำพริกกากหมูอย่างเงี้ย นะครับ เป็นสินค้าโอท็อปที่เขาทำในหมู่บ้านของผมเองนะครับ ที่หมู่บ้านสวนป่าวังชิ้นนะครับ ซึ่งจะ เป็นสินค้าที่รับออเดอร์มาแล้วก็ทำเพื่อจะส่งออกนะครับ ถ้าเกิดว่ามีออเดอร์สั่งเข้ามานะครับ เขาก็จะทำนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็วันจันทร์ก็จะเริ่มส่งนะครับทยอยส่งไปนะครับ ให้กับ คนที่เขาสั่งออเดอร์เข้ามานะครับ สำหรับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ ไป ดูขั้นตอนการทำนะครับ ของน้ำพริกน้ำย้อยเป็นอย่างไร นะครับ แล้วเราก็จะพาไปชิมด้วยว่า รสชาติเป็นยังไงนะครับ มันเผ็ดไหม แล้วเขาใส่อะไรบ้าง แล้วก็ เขาเอาไว้ทานกับอะไร นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปติดตามกัน ไปกันเลยครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกของการทำน้ำพริกน้ำย้อยนะครับ เริ่มจากการซอยหอมนะครับ อันนี้เป็นหอมแดงใช่ไหมครับ หอมแดงนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มแม่บ้านนะครับ ของสวนป่าวังชิ้นนะครับ ครับ เดี๋ยวเรา เตรียมวัตถุดิบ แม่บ้านก็ต้องใส่ อุปกรณ์นะครับคลุมหัวด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ผมตกหล่นเข้าไปใน อาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนก
เก็บพริกค่ะ
แกะพริกนะครับ พริกแห้งนะครับ
พริกแห้ง
พริกแห้งนี้ต้องใช้ของอะไรครับ
ของพริกจินดาค่ะ
อะไรอย่างครับ
พริกจินดา
พริกจินดานะครับ นี่
ซึ่งพวกเราก็ปลูกเองแล้วก็ตากเองนะคะไร้สารเคมีค่ะ
อันนี้เป็นแผนกตำกระเทียมนะครับ ใช้ปริมาณเท่าไหร่ครับ
สามกิโล
สามกิโลต่อ
หนึ่งหม้อ
ต่อหนึ่งหม้อการทำน้ำพริกนะครับ อ่า อันนี้ใช้กระเทียมอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อกระเทียมกลีบเล็ก
ใช้กระเทียมกลีบเล็กนะครับ อ๋อ ทำไมถึงไม่ใช้เครื่องปั่นครับ
อ๋อเครื่องปั่นมันไม่ธรรมชาติมัน เล็กมันเละเกินไป
อ๋อ มันเล็กเกินไปนะครับ เราต้องตำให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ ให้มันแตกละเอียดแบบ เนี่ยนะครับเขาจะแบ่งกันเป็นแผนกของใครของมันนะครับ แบ่งกันตำกระเทียมแกะพริกนะครับ แล้วก็ซอยหอมแดงนะครับนะครับหลังจากที่ แม่บ้านนะครับได้ตำกระเทียมนะครับแล้วก็กาก หนังหมูนะครับซอยเรียบร้อยก็จะเอามาตากแดดนะครับหอมแดงก็เหมือนกันนะครับซอยเสร็จก็จะเอามา ตากแดดนะครับ นี่ นี่เป็นขั้นตอนการ
ทอดพริกค่ะ
ทอดพริกนะครับทอดให้เป็นยังไงครับ
ให้ให้กรอบ
ให้พริกกรอบนะครับให้พริกกรอบ ก็มีพริกอยู่สองอย่างนะครับสองแบบ
มีสองอย่างอันนี้ไม่เผ็ดอันนี้แบบไม่เผ็ดอันนี้แบบ
อ่า เม็ดใหญ่ไม่เผ็ดนะครับ
เอามาคลุกเคล้ากัน
คลุกเคล้ากันนะครับอันนี้แบบเผ็ด
ไข่ชอบไหมคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ประธานให้ประธานอยากรู้อะไร
นี่
ไม่ได้ใครใครลงยูทูบเบอร์
อันนี้เป็นขั้นตอนการหมักหนังหมูเพื่ออะไรครับ
ไม่ให้ หมูหมูกระเด็นใส่เรา
อ๋อเพื่อไม่ให้หมูกระเด็นใส่เราตอน ตอนที่ตอนทอดนะครับ มีส่วนผสมอะไรบ้างครับที่ใส่ลงไป
ใส่ชูกับเกลือ
น้ำส้มสายชูกับเกลือเกลือป่นนะครับ
เกลือป่น
นี่ แล้วก็ตากทิ้งไว้อีก ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมงพุ่นน่ะ
หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ นี่นะครับเป็นขั้นตอนการ ทอดนะครับเจียวหอมแดงนะครับ
ไข่แล้วหอม
ตอนนี้ได้ เอาหอมแดงตักลงใส่ในกระทะ น้ำมันร้อนๆนะครับนี่ นี่นะครับ
น้อยมันห่อนนะน้อย
หลังจากที่ทอด หอมแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เหลืองสวยงามหอมมากเลยนะครับ อืม
เกมเอาข้าวมาเอียงกำลังสุก กำลังสวยเนาะ กำลัง
นี่ อันนี้เป็นหอมแดงหลังจากที่ ทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นการ เอา กระเทียมนะครับมาเจียว มาทอด นะครับเหมือนกับหอมแดงเลยนะครับ
แล้วเราก็เอามาทอดนะคะ เพื่อให้มันกรอบ
อ่า
เพื่อให้มันกรอบ โขลกแล้วนำมาทอด ทอดจนมันกรอบเหลืองแล้วก็หอมค่ะ
อ๋อ
อย่างน่า
นี่อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการนำ หนังหมูที่หมักแล้วก็ตากแดดไว้เมื่อกี้นะครับ นำมาทอด ทอดให้กรอบใช่ไหมครับ
อันนี้ยังยังยังประกอบเนี่ยอันนี้อันนี้เอาสะดุ้งแล้วเอาไปตาก
อ๋อ
ตู้เย็นแล้วก็กลับมาทอดอีกรอบนึง
อ๋อทอดให้แบบว่าหนังหมูสะดุ้งสะดุ้งแล้วก็จะไป ตากแดดอีกรอบหนึ่งนะครับ
มาได้เพราะน้องนนท์หอมแดงหอมแดงสวยมากเลย
นี่
หลังจากที่เรานำหมูที่ทอดให้สะดุ้งแล้วนำไปตากอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ก็นำมาทอดให้กรอบนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ที่หลังเราทอดมามันจะกรอบนะคะ
ครับผมอ่า
ใช่เลยแหละก็ได้
อื้อหือฟังเสียงครับอื้อหือ
กรอบมากเลยค่ะ
กรอบมากเลยนะครับ สุดยอด
กระเทียมหอมแดงเขาไปทอดมาแล้วเขาต้อง เบยคือมันกรอบเย็นเจ้าหลังจากนั้นเขาก็จะไปคลุกเข้ากันในหม้อ ซึ่งเดี๋ยวนี้รอให้มันเย็นนะคะ
ขั้นตอนหลังจากที่เรา
ถ้าบอใจเพราะที่ถ้าที่เขาให้ได้ซักออกก่อน
ทอด คั่ว เรียบร้อยเราต้องเอาไป
เพราะเขาต้องเอาหอมแดงนั่นแหละกระเทียม
อ่าสะเด็ดน้ำมัน นะครับ
มันก็จะมาเข้ากันมาเลยมันก็จะไปก็เออตักออกก็ได้ดูเอามาค้นๆกันกัน
อืม เป็นไงครับ อร่อย เป็นยังไงครับครูทรง อร่อยมากเยี่ยม
โอเคเยี่ยมค่ะเยี่ยมเยี่ยม
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนเตรียมการติดสติกเกอร์โลโก้นะครับ นี่ packaging นะครับ ของกลุ่มแม่บ้านนะครับ อ๋อโอเคครับสวยงามนะครับ ก็จะเตรียมติด มีทั้งกระปุกใหญ่แล้วก็กระปุกเล็กนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการนำน้ำพริกมาใส่กระปุกกันเลยครับผม ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการทำน้ำพริกน้ำย้อยก็คือการ บรรจุนะครับน้ำพริกลงในกระปุกนะครับ ตามปริมาณที่กำหนดไว้นะครับ ก็จะต้องมีการชั่งตวงด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดได้นะครับนี่ บรรจุเรียบร้อยก็ติดสติกเกอร์พร้อมส่งออกครับ
เขาเป็นคนว่านอนสวนง่าย
น้ำพริกน้ำย้อยอร่อยมากค่ะ
น้ำย้อยบ้านสวนป่าวังชิ้นค่ะ